พลตำรวจโทชัดกุลดิรกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ติดตามโครงการปรับปรุงทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือที่สถานีรถไฟขอนแก่นค่ะ ซึ่งมีนายธนวัฒน์พลอยโสพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าภาคราชการที่เกี่ยวข้องต้อนรับอย่างคับคั่งค่ะ
อันประการที่หนึ่งผมจะต้องการมาดู ชุมชนที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับการทำรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ในอนาคต อันที่สองคือผลกระทบจากการทำทางคู่ของรถไฟ ซึ่งจะทำเร็วๆนี้ประชาชนเขา กลัวว่าจะไม่ เมื่อเขาโดนแล้วเขาก็ไม่สามารถจะไปอยู่ที่ใหม่ได้ เขาก็ขอล่นขออะไร ก็เป็นปัญหาเรื้อรังเห็นว่ามีการ เรียกร้องกันไปชุมนุมที่กรุงเทพที่กระทรวง ผมก็เลยลงมาดูที่พื้นที่เพื่อเราจะ คอมโพไมซ์กันได้อย่างไร มีการยืดหยุ่นกันได้อย่างไร หรือบางแห่งจำเป็นไม่ได้จริงๆ เราจะแก้บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ยากไร้พวกนี้อย่างไรนะครับ อันนี้ประการที่หนึ่ง อันที่สองก็อยากจะมาดูสถานีขอนแก่น ซึ่งสถานีรถไฟขอนแก่นเนี่ย เขาจะได้มีเขามีโครงการปรับปรุงต่างๆ ก็ การให้นโยบายของ สำหรับผมเนี่ยสำหรับรถไฟเนี่ยที่ขอนแก่นนี่ก็คงไม่มีอะไร นอกจากการดูแลสถานที่ให้อำนวยความสะดวกประชาชนให้เรียบร้อย สะดวกปลอดภัยในการ มาโดยสารที่ธรรมดานะฮะสำหรับสถานีก็ ให้สะดวก ปลอดภัยอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องคุยกันครับว่าเขารายไหนบ้างที่เราจะต้องแก้ไข จัดหาที่อยู่ใหม่ ร่วมกันหาที่ตรงไหนที่เขาพอใจเราพอใจ ก็อาจจะต้องยังพูดไม่ถูกครับ เพราะไม่ได้ทุกราย อาจจะบางรายเท่านั้นเองครับ
พันตำรวจโทชัดกุลดิรกได้รับฟังรายงานการดำเนินงานโครงการปรับปรุงทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการอยู่ในช่วงระยะที่ 6 ช่วงชุมทางบัวใหญ่ถึงหนองคายค่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาว ระยะทางรวม 278 กิโลเมตร จำนวน 22 สถีและที่หยุดรถ 9 จุดค่ะ มีระยะเวลาในการก่อสร้าง 24 เดือน ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2554 ถึง 30 มิถุนายน 2556 โดยใช้งบประมาณนะคะถึง 6,549 ล้านบาท
ถึงไหนแล้ว
คือผมได้ ให้แนวความคิดว่ารถไฟทางคู่1 เมตรเนี่ย ควรจะ หยุดการขยาย การพัฒนาราง1 เมตรเพื่อเราจะเก็บทุนไว้ทำรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ ทำรถไฟรางมาตรฐานซึ่งต่อไปในอนาคตซึ่งผมคิดว่าไม่นานนี้รถไฟจะเชื่อมต่อกันถึงยุโรปจากไปจีนไปยุโรปแล้วก็จะต้องใช้เชื่อมต่อกันทางเดียวคือรถไฟรางมาตรฐานไอ้ราง1 เมตรเรานี่ก็ใช้ในท้องถิ่น ไว้สำหรับ ขนคนขนของระหว่างจังหวัด แล้วก็เป็น feeder ให้กับรถไฟ รางใหญ่แล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้นเราควรจะประหยัดเงินไว้เพราะปีหน้าเนี่ยเราต้องใช้รถไฟทางคู่ 75,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นก็ควรประหยัดไว้ก็ได้มีการทำเวิร์กช็อปกันแล้วก็มีการสรุปกันขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการจารุพงษ์ท่านเป็นคนสรุปแล้วก็เสนอแนวความคิดนี้กับนายกซึ่งฟังดูแล้วเขาไม่เอานะนี่ผม ยังยืนยันอยู่ก็รู้สึกว่าทางเจ้าหน้าที่รถไฟก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็หลายๆคนว่ามันเป็นไม่คุ้มค่าการลงทุนแล้วไม่ควรประหยัดไอ้ที่จะทำนี่จำเป็น ผมเกรงว่าพอทำแล้วต้องใช้100 กว่าปีแล้วเราก็ไม่พัฒนาแล้วเราก็ไม่เป็นสากล ไปสู่สากลไม่ได้ก็เป็นการลงทุนศูนย์เปล่าอีกแหละ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นความคืบหน้าของรัฐบาลที่จะดำเนินการพัฒนาเส้นทางการคมนาคมโดยใช้ระบบรถไฟรางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นซึ่งจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนบ้านไผ่พันตำรวจโทชัดกุลดิลกกล่าวว่านะคะขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาและหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อดำเนินการโครงการดังกล่าวต่อค่ะ
ได้ทางยกระดับ ได้ไปถึงไหนแล้วคะท่าน
ครับกำลังพิจารณาอยู่เพราะต้องใช้เงินสูงมากถึง1,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ถ้ายาวอีกหน่อยจะให้ครบเครื่องจริงๆตรงบ้านไผ่นั้น
ค่ะ
ต้องใช้ 2,000 กว่าล้านกำลังพิจารณาอยู่ครับว่าเราจะทำเปรียบเทียบก็แล้วแต่ว่า ผู้เชี่ยวชาญ นะครับจะ มีความคิดเห็นยังไงในทางโยธาทำได้ แต่ว่าสิ้นเปลืองสูง สูงเกินครับ ก็จะหาวิธีอย่างอื่นซึ่งจนมุมจะทำทางลอดประชาชนก็บอกไม่สะดวกทำทางข้ามก็ไม่สะดวก ก็เหลืออยู่ว่าจะต้องทำตามแต่ว่ามีปัญหาว่าเรื่องเงินจะว่ายังไงนะครับทางคณะรัฐมนตรีจะว่ายังไง หลายฝ่ายจะต้องเห็นพ้องต้องกันฝ่ายสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติจะว่าไง
ค่ะ
ฝ่ายสำนักงาน รัฐวิสาหกิจของกระทรวงการคลังจะว่ายังไงเรากำลังต้องหลายๆฝ่ายครับสรุปเพราะจะใช้เงินมันมาก